ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับลูกค้า
โอ้ช่างใหญ่คนนี้สุดยอดเลยออกแบบก็
สุดยอดยังไง
ไม่งั้นจะเรียกว่าช่างใหญ่
เก่ง ออกแบบก็เก่งความรู้ก็ดี ให้คำแนะนำที่ดีมากๆทุกคนมาลองตัดที่นี่สิคะ
ต้องสำคัญทำลูกค้าถูกใจอะเนาะ
แล้วลองตัดแล้วเป็นไงบ้าง
ถูกใจเลยต่อไปนี้จะเป็นลูกค้า
นุ่นด้าจะเปลี่ยนเลยอะ
ประจำแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ใกล้บ้านคุณด้วย
ชื่อณัฐยาชินประเสริฐค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจาก ซอยเสนานิคม1
อ๋อครับ แล้วเห็นช่างใหญ่ผ่านช่องทางไหนบ้าง
ทาง YouTube ใช่ไหม
YouTube เหรอครับ
ค่ะ
ใครหลอกมาครับเนี่ย
คนข้างๆเนี่ยค่ะ
คนข้างๆนี่เหรอเขาหลอกมาเขาไปโม้ว่าไงมั่ง
ค่ะ โม้สารพัดอย่างเลย
เหรอโม้จนเคลิ้มเลย
แล้วเคิร์มเลยต้องรีบมาเลยอะค่ะ
ทำดีอ่ะ
มาแล้วก็ถูกใจจริงๆนะ
<laughs> อ๋อเหรอครับ
เอออาจารย์คนนี้เก่งอะค่ะ
คุณดูข้างหลังดูทั่วทางของคุณ
ค่ะ
ครับ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากใช่ไหม
ได้มารู้จักอาจารย์อีกคนหนึ่ง
ครับ
จะไปแนะนำเพื่อนๆแล้วก็
ครับ
ไปเรียกคนเยอะๆมาทำเลยอะค่ะ
ครับผม ก็ทรงเดิมนะเป็นผมไม่มันยาวแค่ทุยมันห้อยใช่ไหมแล้วก็ผมมันยาวไม่เป็นทรง วันนี้ช่างใหญ่ก็ตัดยกทุยให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชื้อดัดของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อาศัยเชื้อดัดของเดิมด้วยในการยกทุยนะ
ค่ะ ออกแบบเก่งอะค่ะ
ครับแล้วโบ้งเก่งไหม
โอ้ยไม่อะค่ะ อาจารย์เขาโหดีจริงๆนะ
ครับ
แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง
คนเราโม้ต้องโม้เรื่องจริงด้วยนะโม้เรื่องไม่จริงก็ไม่ได้ด้วยนะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นการแนะนำเป็นการ ถ่ายคลิปที่ตัดเสร็จแล้วให้ FC ได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่างใหญ่ก็จะใส่เพลงแม่ผ่องศรีวรนุชนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้รู้จักอาจารย์คนนี้เป็นช่างที่เก่งมากอะค่ะ
ครับ ครับครับ ขอบคุณครับ ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วย
อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆรวยๆเป็นหมื่นล้านแสน
เฮ <laughs> งๆรวยๆเช่นกัน
แหมเขารวยอยู่แล้วล่ะค่ะ
ล้าน
<laughs> ขอบคุณ
เขาไฮโซอยู่แล้วรวย
โอ้ไม่แล้วค่ะดิฉันก็ยังเหมือน
<laughs>
พอเพียงเนาะ
ครับครับ
อืม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับ และ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับ มีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยๆช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่ง